เริ่มต้นเรื่องเล่ามือนี้นะฮะกับแพรวพราวแสงทองพยาบาลฟินแลนด์และน้องนาริตะ เมื่อน้องนาริตะขึ้นเวทีกับแม่ใส่ชุดหมอลำด้วยพยาบาลฟินแลนด์เห็นเรื่องเล่านี่เราตอบว่าจังใดเดี๋ยวหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังพี่น้องครับเริ่มต้นเป็นแบบนี้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย แพรวพราวแสงทองนะฮะหรือว่าเพิ่นใส่ชื่อว่าพัฒนันทศรักษา เอารูปลูกสาวเพื่อนพี่น้องครับลงใน โลกออนไลน์นะฮะเราบอกว่าร้องเพลงคู่กับลูกบนเวทีครั้งแรก แม่กลั้นน้ำตาสุดๆว่าสั้น แต่แฟนคลับหน้าเวทีน้ำตาไหลทีมงานหลังเวทีกระเซ็ดน้ำตาอยากบอกว่าปลื้มสุดๆเด้ออีหลาเด้อลูกของแม่ ถ้ายายเทพอยู่คงมีความสุขมากๆเนาะหนูเก่งที่สุดเลยลูกสมกับที่แม่อุ้มท้องหนูขึ้นเวทียันวันคลอดจริงๆดวงใจของแม่ว่าสัตว์ตัว และการเพิ่นบอกว่าหลังจบงานขึ้นรถหลับเลยมาถึงบ้านแม่อุ้มขึ้นห้องไปกับว่าตื่นกินมัมมัมแล้วหลับปุ๋ยเลยบุษบาตาคมขอนอนเอาแรงก่อนนะคะนี่แล้วแพ้วพ้าวแสงทองพี่น้องครับผมมันกันลงรูปภาพนะฮะเป็นรูปภาพที่คู่กับน้องนาริตะบนเวทีใส่สุดดำคือกันพี่น้องครับฝาแฝดเลยได้สุดแฝดได้นี่ บอกเลยว่าสวยงามอีหลีผู้ใดเห็นแล้วก็โอ้ยประทับจิตประทับใจขนาดข่อยเมืองอยู่บนโลกออนไลน์พี่น้องครับข่อยยังชื่นชมเลย นี่เห็นบอ บัดที่นี่พี่น้องครับผมนี่คือ ชุดที่อยู่บนเวที พอจบงานบัดที่นี่พี่น้องครับนี่ภาพรับปุยเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวให้เมืองใส่เลย นี่ ฮอดปุ๊บรับปั๊บเลยว่าสันตัวพี่น้องครับผมเอาจังสี่ดีกว่าเดี๋ยวหนุ่มเจระให้เมืองบรรยากาศเป็นคลิปแน่จังหน่อยกันเรากันเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปบรรยากาศบนเวทีของน้องนาริตะและคุณแม่นะฮะ อันนี้ออกมาจากคุณนิลุยกับเรากันพี่น้องครับ นี่ลุยบอกว่าเปิดตัวแพรวพราวน้องนาริตะวสันตัวร้องบนเวทีพร้อมกันเทื่อแรก
เป็นตั้งตอดขวดมาสันนี่ หนูชื่ออะไรคะแนะนำตัวก่อนลูกพูดเลยลูกพูดเลยค่ะแม่เปิดไมค์ให้แล้วค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อหนูง่วงค่ะเด้ลงไปก่อน ญาติบ่ ญาติ
ก็คือมีคุณเดเด้เพื่อนรักบอกพี่น้องครับผม
ไม่ใช่เมลี่นะลูกไม่ใช่เมลี่
เป็น ตลกใหม่ของแพรวพราวแสงทองมาแทนยายเมลี่วสันต์วสันนะฮะ
ชื่ออะไรคะลูก
ตอนนั้นก็คือเมลี่ได้เสียชีวิตไปก็มี เดเด้มาเป็นตลกน้องใหม่
น้องอะไรคะ พูดเลย
ในวงแพรวพราวแสงทอง เดี๋ยวนี้บอลเราบอกว่าน้องนาริตะค่ะว่าสันตัว
วันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรลูก บุตรอะไร บุตรสบา
เห็นฉันแล้วว่าเว้าอีหลีโอโล
เอา นี่แม่นี่
เป็นน้ำข้นอีหลีตอนนี้เขาไปสักก้อนเก็บไปเลยเด้ไว้เด้
แต่ผู้หายว่าผู้หายได้หน่อยญาติมาเนี่ย ยับออกไปยังเห็นในแน่เห็นได้ระดับสายตา คุณไปนั่งเฝ้าผัวมึงคุณอ่ะอีนี่ผัว ซุ่มโสดเขาสิอยู่ตั้งห้างนี่เห็นป่ะนี่
แล้วแต่ละเนาะแล้วคนกับว่ามีผัวนี่ล่ะ
เอาจะเปล่าได้ให้ลูกไปลองจบสักก่อน มันสิตื่นเต้วมันย่างลงไปเอาเงินมันสิล่องบ่ไปบ่มาเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเนาะอาจารย์นักดนตรีบุตรสบาเวอร์ชันแม่แพรวกับน้องนาริตะโอ้เหลื่อมงำเด้อปูยาเอ้ยลูกไปลองเด้อ
พี่น้องครับผมไปเมืองคลิปเต็มในลุยนะฮะเพราะว่าอย่างเดี๋ยวเพลงบุษบาตาคมพรสิทธิลิขสิทธิ์นะฮะพี่น้องครับผมนี่แหละเนาะก็เป็นบรรยากาศพี่น้องครับผมซึ่งบอกเลยว่าน้องนาริตะและคุณแม่แพรวพราวทำถึงและจึ้งมากจ้ะบัตรที่นี่พี่น้องครับผมหลังจากคลิปนี้เนาะก็โอ้ ปล่อยออกไปคนเมืองหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านวิวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยกะมี ฮาลังคนก็ต้องใส่คำว่าฮาลังคนกันแล้วกันเนาะ เพิ่น มีโอกาสได้ไปถามพยาบาลฟินแลนด์พี่น้องครับนี่เพิ่นว่าจังสี่พี่น้องครับเอาเพิ่นวางสีเด้อ ขออนุญาตขอบคุณนะฮะจากสดมันบันเทิงบอกว่าจังสี่ FC ถามพอบิ๊ก น้องนาริตะใส่ชุดหมอลำขึ้นร้องเพลงคู่แม่แพรวพราวพ่อบิ๊กเห็นหรือยังคะนี่สาระ ว่าเป็นสาระความรู้ได้สาระนะ <laughs> ถามพ่อบิ๊กว่าน้องนาริตะใส่ชุดหมอลำขึ้นคู่กับแพรวพราวนี่พ่อบิ๊กเห็นหรือยังคะว่าสั้น พ่อบิ๊กก็ได้ตอบว่าพยาบาลฟินแลนด์ได้ตอบว่าอ๋อ ปกตินาริตะก็ใส่บ่อยอยู่แล้วนะครับว่าสั้นนี่ แล้วก็เพื่อนใส่บอกว่าอุ้ยอ้ายบอกว่าแต่งหน้าด้วยนะคะน่ารักมากค่ะ พ่อบิ๊กก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอยังไม่ได้ดูเลย บ่แพ้ตัวหมายความว่าแต่งหน้าเราลูกเพิ่นบ่แพ้เครื่องสำอางตัวเพิ่นว่าจังซี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปกับพ่อแล้วสิงคโปร์น้องใส่ตลอดแหละค่ะชุดหมอลำน้องใส่ตลอดแหละครับชุดหมอลำ ตอนที่น้องอยู่กับพ่อก็ใส่มาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร นาริตะร้องเพลงด้วยหรอนี่พอบิ๊กถาม แฟนคลับ FC ก็เลยบอกว่าใช่ร้องเพลงคู่ด้วยว่าสั้นแล้วพ่อบิ๊กก็เลยบอกว่าเพลงบุษบาตาคมหรอป๊าดมาเก่งแท้ลูกคอยพี่น้องเก่งคักเก่งแน่แท้ว่าสารพี่น้องครับนี่เอาเป็นภาพที่ แฟนคลับ FC เพิ่นกะเอามาให้เมืองมาอวดกันพี่น้องครับผมสำหรับน้องนาริตะร้องเพลง บุษบาตาคม กับคุณแม่แพรวพราวแสงทอง เมื่อ FC ไปถามพยาบาลฟินแลนด์หรือว่า พอบิ๊กเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเคยเห็นแล้วสันตัว แล้วก็แต่งหน้าพร้อมบ่แพ้เครื่องสำอางตัวลูกสาวคอยว่าสันตัว แล้วก็ชื่นชมว่าลูกสาวเราเก่งพี่น้องครับผมนี่แหละเนาะเอาเป็นความสุขกันแล้วกันพี่น้องครับให้กับแฟนคลับ FC ในช่วงเวลานี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแพรวพราวแสงทอง พยาบาลฟินแลนด์หรือว่าบอสวีกรวมถึงน้องนาริตะพี่น้องครับผม